ตึง เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ ผม IQ คนดีคนเดิมนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้เราค่อนข้างเป็นคลิปทางการ แต่จะขอแนะนำตัวแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะจับให้หน่อย โอเค ตรงนี้ สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพงษ์แสงชมพูนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่า IQ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียว ยังมีเพื่อนมาแนะนำอีกหนึ่งคนนะครับผมชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ผมอ้นนายนพสิทธิ์สมฤกศรีนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับ แต่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรกันครับพี่อ้น
เรามาทำการศึกษาเรื่องการงอกของหลอดเรณูของดอกแพงพวยนั่นเอง
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราจะพาไปรู้จักกับดอกแพงพวยก่อนนะครับปะลุกๆพี่อ้น
ครับโอเคครับ และนี่เราก็จะเห็นดอกแพงพวยนะครับ ซึ่งแพงพวยจะมีลักษณะเป็น ลำต้นประมาณ 50-70 เซนนะครับ โดยดอกเราจะมี หลายสีมากครับ อย่างเช่นเราเห็นในนี้สีขาว สีชมพูครับ ซึ่งเราพบเห็นได้ ช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะครับ และสามารถพบเห็นได้ทั่วมหาวิทยาลัยของเราเลย
ซึ่งการทดลองวันนี้นะครับ เราก็จะมาเก็บดอกแพงพวย ไปทำการทดลองเพื่อดูการงอกของหลอดเรณูนั่นเองนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเก็บดอกแพงพวยได้เลยครับผม
I won't give up on you if you will never give up on me. Anytime.
จากนั้นนะครับเราก็จะนำดอกแพงพวยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเตรียมสารละลายซูโครสนะครับ โดยนี่ครับ สารละลายอยู่ในนี้ เราก็มาเตรียมมาเลยครับผม นี่โอเค
I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and.
และนี่ก็คือสารละลายซูโครสที่เราได้นะครับผม หลังจากที่เราเตรียมสารละลายซูโครสแล้วนะครับ เราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการเตรียมตัวอย่างครับผม โดยขั้นตอนแรกเราจะนำกระจกใส่ในเพลทของเรานะครับ จากนั้นให้นำสารละลายซูโครสนะครับ หยดไปในกระจกสไลด์1หยดนะครับ ครับผม เสร็จนี้เราก็นำดอกแพงพวยนะครับ1ใบนะครับ เด็ดใบออกทั้งหมดนะครับ เพื่อเราจะเอาเรนูข้างในมานะครับ ครับเราจะใช้ที่คีบนะครับ เปิด หลอดเรนูนะครับผม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นให้จุ่มลงในกระจกสไลด์เลยนะครับ เพื่อให้เรนู ลงในสารละลายของเราครับ นี่ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะเอากระจกปิดสไลด์นะครับ นี่ครับ เอามาปิด นี่เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะเอาไปส่องกล้องได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างเสร็จนะครับ เราจะนำตัวอย่างนะมาส่องในกล้องจุลทรรศน์นะครับผม โดยภาพที่เห็นจากกล้องนี้นะจะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งจะมาจากตัวอย่างของเรานั่นเอง
และสุดท้ายนะครับผม จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า เรณูของดอกแพงพวยมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ และพบว่าสามารถงอกได้ โดยมีหลอดเรณูงอกยื่นออกมาจากผิวของเรณูอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งการงอกเกิดขึ้นจากซูโครสเป็นแหล่งพลังงาน และช่วยรักษาความดันออสโมซิสทำให้เรณูดูดน้ำและสารอาหารได้อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อหลอดเรณูงอกยาวไปถึงระดับหนึ่งพบว่าปลายหลอดเรณูจะแตก ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากแรงดันภายในเซลล์ที่สูงเกินไป หรือความเข้มข้นของสารไม่สมดุล ส่งผลให้ผนังเซลล์ของหลอดเรณูแตกออกในที่สุดนั่นเองครับผม จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการทดลองการงอกหลอดเรณูของแพงพวยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบกิจกรรมการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
เส้นทางแห่งฝันยาวไกลเส้นทางที่รัก รถไฟ ขบวนแห่งฝัน จะพาให้เราข้ามผ่าน อีกไกลแค่ไหน ปลายทาง